เจริญธรรมสำนึกดีญาติโยมพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สารธรรมสั้นๆวันนี้จากริมธารธรรมสถาน นะเปลี่ยนจากธรรมะก่อนฉันวันนี้ไม่ได้บันทึก ก็เลยมาบันทึกสายหน่อยนะเป็นสารธรรมสั้นๆ จากการประชุม ของคณะสงฆ์จังหวัดสุรินทร์ประชุมพระสังฆาธิการ ระดับจังหวัด โดยมี พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจ้าคณะภาคสิบเอ็ดมาเป็นประธานสงฆ์ ประชุมกันที่วัดสิริจันทร์เมื่อวานตำบลเทนมีอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ก็มีพระสังฆาธิการระดับ เจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบล แล้วก็เลขาของเจ้าคณะตำบลแต่ละตำบลในจังหวัดสุรินทร์เรา จับประเด็นการ กล่าวเปิดงานให้หลักคิดสารธรรม โดยหลวงพ่อเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเมื่อวานก็หยิบยกมาเขียนเป็นบทกวีสั้นๆดังนี้ ก่อน ลุกยืนก็ต้องผ่านการหกล้ม ก่อนจะคมก็ต้องผ่านการทึมทื่อ ก่อนจะเก่งก็ต้องผ่านการฝึกปรือ ก่อนจะมีชื่อก็ต้องผ่านการเพียรพยายาม หวังอะไรก็ต้องใฝ่เป็นสำคัญ ทำสิ่งนั้นด้วยเพียรพยายามหนาความสำเร็จเป็นผลเกิดตามมา สมปรารถนาสำเร็จได้ ด้วยใจเรา หลวงพ่อท่านพูดถึงเรื่องว่าชีวิตการ บริหารงานการบริหารชีวิต ต้องสู้ทนดิ้นรนขนขวาย การที่จะลุกขึ้นได้เนี่ยก็ต้องผ่านการ ล้มการนั่งแล้วก็ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นยืนได้ก็จะยืนผงาดในสายตาของผู้คนได้ ก่อนที่จะคมนะก็ต้องผ่านการทื่อ เมื่อรู้ว่าทื่อรู้ว่าไม่คมก็ต้องเร่งในการฝน ฝนฝนให้คมฝนให้บางฝนให้คมนะเหมือนมีดพระต่างๆ ที่มันไม่คมก็เพราะว่ามันทื่อเพราะฉะนั้นต้องการให้คมเนี่ยก็ต้องต้องฝนให้มากนะคนเราก็เช่นเดียวกันต้องฝึกฝนตน ฝึกฝนตนคนคนที่จะเก่งต้องผ่านการฝึกปรือคือการฝึกฝนตนนั่นแหละ ก่อนที่จะมีชื่อก็ต้องผ่านการเพียรพยายามความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็อยู่ที่นั่นถ้าเราเพียรพยายามในการทำความดีความถูกต้อง ด้วยสติด้วยสมาธิด้วยปัญญาสิ่งที่เราปรารถนา ความสำเร็จความเจริญ ในหน้าที่อาชีพ หน้าที่การงานต่างๆก็สามารถที่จะสำเร็จได้ เพราะในสารธรรมสั้นๆที่หลวงพ่อเจ้าคณะภาคได้ พูดเมื่อวานวันนี้ก็เลย ยกมาเขียนเป็นบทกวีแล้วก็ สาธยายให้ญาติโยมที่ติดตามฟังธรรมะสั้นๆ จากริมธารธรรมสถานให้ได้รับฟังเป็นข้อคิดว่าชีวิตเราเนี่ยต้องสู้ต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆนานาเพื่อที่จะลุกขึ้นให้ได้นะเมื่อลุกขึ้นแล้วเนี่ย เราพร้อมที่จะฝ่าฟันต่อไปด้วยความ เพียรพยายามด้วยการเรียนรู้การปฏิบัติพัฒนาตน ให้คมเหมือนดังมีดนะมี ความคมก็สามารถที่จะ ทำบทบาทหน้าที่การงานของตนเองให้ดีให้สำเร็จได้ การคมก็คือการมีปัญญานั่นแหละ การมีปัญญาในการ รู้เข้าใจ หลักคิดหลักธรรมน้อมนำหลักคิดหลักธรรมโดยเฉพาะธรรมขององค์พระศาสดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนำมาประพฤตินำมาปฏิบัติ พัฒนาไปความสำเร็จก็จะเกิดจะมีขึ้นได้ด้วยความเพียรพยายามของเราท่านทั้งหลายนี่แหละนั้นวันนี้ ก็ถ่ายภาพให้เห็น เรือธรรมนะเรือธรรม นำชีวิตสู่นิพพานของริมธารธรรมสถานด้วย แล้วก็นำหลักคิดหลักธรรม ของ หลวงพ่อเจ้าคณะภาคที่สิบเอ็ดที่ท่านได้พูดเมื่อวานนะ จริงก็ติดตามรับฟังทางการถ่ายทอดสดทางออนไลน์นะไม่ได้ไปร่วมประชุมด้วยหรอก นะแต่ว่าก็ได้ประโยชน์นะญาติโยมก็เลย หยิบยกมาพูดมาสาธยาย เขียนเป็นบทกวีไว้เป็นข้อคิด เตือนจิตสะกิดใจ ก็คงจะเป็นประโยชน์กับญาติโยมทั้งหลาย เจริญธรรม